จับ
เองอะเล่า เองอะเล่า
นี่คือนิทานคนบ้า อ่านได้จากหัวข้อ นิทานคนบ้า
เองเล่าดังๆดิ
สวัสดีนะครับ นี่คือ เอาดูโชของเรา นี่คืออาบูดาปิของเรา วันหนึ่งอุบูดาโชเดินมา แล้วอยู่ดีอาบูดาปิก็เดินไปตรงนั้น แล้วก็มีก้อนขี้หมากองใหญ่ ที่อาบูดาปิจะให้อาบูดาโช อาบูดาโชก็เลย บอกว่า
สวัสดี มันก็ไม่ดีนะ อีชวนนามาโกซก
อะไร อะไร
อะไร อะไร
ไม่กินหรอกมะม่วงดองขี้หมา
ไม่ร้อง
เดี๋ยวก่อนนะ
หนูไม่ชอบมะม่วงดอง
หนูไม่ชอบมะม่วงดองอ่ะ ผมรักคุณนะ
ฉันว่าฉันคิดจะไม่รักเธอแล้วเนี่ย
วิสูงผิด แล้ววันต่อมา อาบูดาปิก็ได้แก่ อาบูดาโชก็ได้น่าเกลียดแล้วก็พูดบาบาบาทุกวัน แล้วอาบูดาโชก็โกรธ อาบูดาปิเพราะอาบูดาปิมือที่ขโมย
ที่ไหน
แค่นี้จบแล้ว